นี่แหละพี่น้อง พกปานใดก็บ่ทางที่มันใช้ประโยชน์ได้ เอาไปเฮ็ดน้ำหมักไล่แมลงไล่เพลี้ยจ้ะ กะเอาเลยประมาณ1 กิโลสับๆแล้ว1 กิโลต่อน้ำ20 ลิตร <laughs> ถึงแล้วบ่
ไปโหลดจาก
<laughs> สิพยายาม ปลูกแบบปลอดสารพี่น้องกินได้กินซ้ำได้ก็เอา นี่ละความพยายาม ใส่อัน ของที่มีในสวนเฮานี่ล่ะ
ส่วนมากสิบ่ได้กิน
<laughs> บ่ใช่ส่วนมากสิบ่ได้กิน <laughs> เบิ่งเจ้าดูถูกข่อยเบิ่งได้สิบ่ได้กินบ่จักหัวหนึ่งกะหล่ำนะ เพลี้ยมันกินอิ่มมันก็สิจงไว้ให้เฮาในตัว
เอาอ่ะ
เอาซ้ำนี้ก็พอแล้ว เอามาแล้วก็มาสับก่อนเด้อจ้ะ สับรวมกันทั้งต้นทั้งดอกนี่ล่ะ แช่น้ำไว้24 ชั่วโมง ค่อยกรองเอาแต่น้ำไปฉีดจ้ะฉีดยามมื้อแลงจ้ะ พามาฉีด น้ำหมักไล่แมลงจ้ะพี่น้อง
เพิ่นคือบ่ซีมเบิ่งก่อน
วาย <laughs> กรองเอาแล้วเรียบร้อย เอาผ้าแยงกรองเอา
คู่เดียวก็เหลือเฟือแล้ว ใช่ยังเน่นี่
อยู่ในนี่บ่ในน้ำนี่บ่
บ่ ฉีดยังเน่
ฉีด ผักกัดอันผักกาดผัก กะหล่ำนั่นล่ะ
เหลือเฟือแล้ว
เออ ฉีดผักกินใบทุกอย่างได้พาไปฉีดจ้ะมืดเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้บกไว้คักเว้ยนะ
นี่จ้ะตัวนี้บรอกโคลีพี่น้อง
ใช่เลยบ่
ใส่เลย
นำเลยบ่
นำเลย ฉีดใส่ใบมันเลยเนี่ยไกลๆเลยเนี่ย มันบ่แม่นยาเนาะเอาให้มัน ถือคักๆเลย
แล้วลองเอาตีนมาใส่เพิ่นเห็นมันฝอย
จักแล้ว <laughs> บ่ให้คือจังเฮ็ดฝอยๆบ่เคยฉีดจักเทื่อพี่น้องข้อยใส่ตั้งแต่ปอกกี้ฉีด
เห็นมันฝอยๆนี่
ตัวนี้ปลูกหลายติล่ะก็เลยจำเป็นต้องใส่ถังสเปรย์ พี่น้องเฮาก็สามารถเอามาเฮ็ดได้คือกันเด้อจ้ะเด้อ สูตรไล่แมลง สูตรไล่เพลี้ย อันใบหนาดเฮานี่ล่ะ กิโลหนึ่ง กับน้ำ20 ลิตร มาสับๆๆแล้วก็แช่ ไว้24 ชั่วโมงก็ใส่ได้พี่น้อง เวลาเอามาแช่เวลาเอามาใส่เฮาก็กรองเอาตั้งแต่ น้ำมันเอาผ้าแยงเฮานั่นล่ะกรอง บ่ต้องสมน้ำอีกจ้ะเอาน้ำที่เฮาแช่นั่นล่ะมาฉีดเลย อันนี้คือได้สูตรมานำพี่เตยเด้อจ้ะเพิ่นบอก
เบิ่งขี้ดินที่ละจนเปียก ยังสิว่าอันนั้นอยู่
<laughs> ว่าตั้งแต่มันบ่แห้งแหมคือจังมันฝอยๆนี่ กะถ้าติดตามผลงานเรื่อยๆพี่น้องบ่ทันว่า ดีบ่ดีดอก จังคอยเบิ่ง เพราะว่าเพิ่งปลูกผักถือว่าแปลงใหญ่อยู่จ้ะนี่ สุเทื่อก็ปลูกแต่ใน หมู่บ้านอ้นในข้างบ้านน้อยๆนั่นล่ะ เสียงเครื่องแล้วเนาะ <laughs> พ่อใหญ่ไส้ปิดไมค์ก็ได้พ่อใหญ่ไส้
หือ
ปิดไมค์ไว้ซะ เพิ่นให้ฉีดยามมื้อแลงเด้อจ้ะพี่น้อง ฉีดน้ำหมัก ฉีดยามแลง น้ำหมักไล่เพลี้ยไล่แมลงนี่เพลี้ยอ่อนนี่ กระเจิงเพิ่นว่าได้ล่ะ อันนี้แถวนี้สิเป็นผักกาดขาวพี่น้อง ผักกาดขาวนี่จ้องปองแกงแป้งแหละ
โอ้คือห่างๆ
มันบ่เกิดมันตายติล่ะ มันเบี้ยมันหน่อยแห้ง แดด เลี่ยมันจนสลบเลย นี่
ดินน้ำจนแห้ง
ฉีดยามแล้งก็แล้งโพดมื้อนี้จนมืดแล้วเด้พี่น้องค้าขายของอยู่บ้าน เกษตรกรแต่ว่าก็ยัง บ่ถิ่มอาชีพค้าขาย บ่เห็นผักเลยทางนี้ <laughs> ผักหวางแห้ง ก็ต่อไปก็สังเกตเบิ่งเพลี้ยถ้ามันมา เฮาก็เฮ็ดน้ำหมักแบบอื่น เพิ่นบ่ให้ใช้สูตรเก่า รอบหน้าก็สิเป็นใบขี้เหล็ก หรือบ่ก็กระเดาก็ได้ หรือบ่ก็ฟักคูน สิสลับกันนะพี่น้อง สูตรแบบลงทุน0บาทล่ะ แล้วก็ใส่คนมาฉีดให้นี่ล่ะ <laughs> คิดค่าแรงอยู่บ่ <laughs>
อย่าว่าใช้ผักสะเดาใช้คน
พ่อใหญ่ใส่ว่าอย่าว่าใส่ผักกระเดาถอใส่คนคักๆใส่คนคักๆมาฉีด <laughs> ปลูกไว้กินเองพี่น้อง จำเป็นก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะ สูตรธรรมชาติ เบิดแล้ว ไปเอามาอีกตัวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง น้ำหมักพอยังใส่แล้วสิไปเอามาอีก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ จังสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ สวัสดีจ้า